เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ครับ ไม้เดียวเลย เอาคู่ครับให้รถไปก่อน ช่องสวยๆนะครับ เป็นคลองหลอดข้างทางครับที่เขาฉีดผัก มีช่องอยู่ แต่มันก็จะรกนิดนึงเดี๋ยวเอาสว่าวก่อนไป เอาคลิปยิปเปอร์แล้วกันครับมันติดไม่เยอะ โอ้ยหลุดพอดีนะ หลุดพอดีครับ รถก็ไปก่อน นะครับ ไซส์ก็โอเคครับ อ้วนๆเลย กลมบ่อง กัดเป็น นะครับ กบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชาสีเขียวตัวนี้ วัดเป็นติด แต่ว่าเมื่อกี้มันติดนะครับที่มันฉีกกับ ติดน้อยเดียว รถมาอีกแล้ว ก็โอเค ลุยทุกหมายจะลกจะโล่งได้หมด อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าจะได้ลอง หมายเดียวเรียบร้อยเดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับ S2 สื่อโหลด ช่องสวยๆนะครับเอาจนได้ เละด้วย สักครู่นะครับ แต่ปลาไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ครับ ไซส์ก็ พอได้อยู่ครับแต่ปลาไม่อ้วน กัดเป็นกบยาง S สอง นะครับบายนานัทโครชา สีเขียวครับ เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับผมว่ามันมีตัวอีก S สอง สื่อลม